เจริญพร ไม้จันทน์แม้แห้งก็ยังไม่ทิ้งกลิ่นหอม อ้อยแม้ถูกหีบก็ยังไม่สิ้นรสหวาน ช้างแม้เข้าสู่สงครามก็ยังไม่ทิ้งลีลา บัณฑิตแม้ตกทุกข์ก็ยังไม่เลิกประพฤติธรรม การประพฤติธรรมคือการประพฤติตนให้อยู่ในครรลองของความถูกต้องและความดี ทั้งปรับปรุงพฤติกรรมของตนให้ดีสมกับที่เกิดเป็นคน และให้มีความเที่ยงธรรมไม่ลำเอียง เราจะเห็นได้ว่าการประพฤติธรรมนั้น พระพุทธองค์ตรัสไว้เป็นมงคลข้อที่ 16 ก่อนมงคลข้อที่ 17 และข้อที่ 18 คือการสงเคราะห์ญาติและการทำงานไม่มีโทษ เหตุที่พระองค์ทรงวางลำดับแห่งมงคลว่าด้วยการประพฤติธรรมไว้ตรงนี้ ก็เพราะในการสงเคราะห์ญาติและการทำงานไม่มีโทษ ซึ่งเป็นการทำงานเพื่อส่วนรวมนั้น เราต้องมีการติดต่อกับคนจำนวนมาก ซึ่งมีอัธยาศัยต่างกัน ถ้าไม่ระวังให้ดีเสียแล้ว โอกาสที่จะกระทบกระทั่งกันนั้นก็มีมาก โอกาสที่เราจะทำให้งานนั้นเสียหาย เพราะขาดความเป็นธรรมก็มีมากเช่นกัน ดังนั้นก่อนทำงานเพื่อส่วนรวม เราจึงต้องประพฤติธรรมเพื่อเป็นการปรับปรุงตน ให้พร้อมที่จะอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างผาสุก ไม่นำความเดือดร้อนมาสู่ตนเองและผู้อื่น ซึ่งได้แก่การประพฤติตนในลักษณะควบคู่กันไป ได้แก่การประพฤติธรรมและการปฏิบัติตามธรรม ประพฤติเป็นธรรมคือมีความเที่ยงธรรม เป็นความถูกต้องและเป็นความดี ความมั่นคงและความสงบเรียบร้อยของสังคมนั้น ขึ้นอยู่กับหลักธรรมอย่างหนึ่งคือ ความเป็นธรรม สังคมใดก็ตาม แม้จะมีข้าวปลาอาหารสมบูรณ์มั่งคั่งบริบูรณ์ แต่ถ้าขาดความเป็นธรรมเสียอย่างเดียว สังคมนั้นก็จะมีแต่ความเดือดร้อนวุ่นวาย เช่น เพราะขาดความเป็นธรรม ครอบครัวจึงต้องแตกสลาย เพราะขาดความเป็นธรรม บ้านเมืองจึงเกิดรัฐประหาร เพราะขาดความเป็นธรรม สงครามระหว่างประเทศจึงเกิดขึ้นเป็นต้น ความเป็นธรรมคือการกระทำที่ชอบด้วยเหตุผล เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับทุกหนทุกแห่ง ความเป็นธรรมเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนจะต้องให้แก่กัน เราจึงต้องฝึกฝนตนเองให้เป็นคนที่ปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างชอบด้วยเหตุผล มีความเป็นธรรมไม่ลำเอียงเพราะอคติ คือไม่ลำเอียงเพราะรัก ไม่ลำเอียงเพราะชัง ไม่ลำเอียงเพราะหลง คือเป็นคนมีปัญญา หูตากว้างไกล รู้เท่าทันคน ไม่ลำเอียงเพราะกลัว คือมีใจอาถรรพ์ไม่กลัวไม่หวั่นไหวเป็นต้น นี้เรียกว่าการประพฤติธรรม ดังคำพระที่ว่าผู้ประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข เจริญพร
ก่อนทำงานเพื่อส่วนรวม ต้องประพฤติธรรมเพื่อเป็นการปรับปรุงตน
พระมหาจีรวัฒน์ จิรวฑฺฒโน